นับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ MiLi หลังจากบุกตลาด Battery สำรองในไทยมาแล้วกว่า 2 ปี จนได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าทั่วประเทศ งานนี้บริษัทแวซาทรอนิกประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย Battery สำรองแบบพกพา MiLi ได้ร่วมมือกับบริษัทเซินเจิ้นฮาริพาวเวอร์อินดัสเทรียลจำกัด จัดงานแถลงข่าวบทบาทและความสำคัญของ Power Bank กับชีวิตประจำวันในยุค 3G ขึ้น ที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ด เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนคับคั่ง และนี่ยังถือเป็นครั้งแรกที่มิสเตอร์แฮร์รี่ชู ประธานกรรมการบริษัทเซินเจิ้นฮาริพาวเวอร์อินดัสเทรียลจำกัด บินตรงมาจากประเทศจีน ให้เกียรติมากล่าวถึงความเป็นมาของ MiLi พร้อมทั้งมอบรางวัลตอกย้ำความสำเร็จของ MiLi ประเทศไทย ให้กับมิสเตอร์เฮนรี่ออง ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการขาย บริษัทแวซาทรอนิกประเทศไทยจำกัดในโอกาสนี้ด้วย นอกจากนี้แขกผู้มีเกียรติยังได้รับชม presentation และวิดีโอแนะนำสินค้าคุณภาพจาก MiLi ปิดท้ายบรรยากาศการฉลองความสำเร็จของ MiLi ด้วยมิสเตอร์เฮนรี่ออง ที่พูดคุยถึงบทบาทความสำคัญในยุค 3G ในบรรยากาศสบายๆเป็นกันเอง ท่ามกลางรอยยิ้มของแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ที่ร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีน และลุ้นรับรางวัลจาก MiLi มากมาย และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ตอกย้ำว่า MiLi กำลังก้าวสู่ความสำเร็จของตลาดสินค้าไอทีแห่งอนาคตอย่างแท้จริง